นะครับ
เราก็เก็บผ้าจีวรทั้งบาตรชุดนี้นะครับทั้งบาตรสมมติเราฉันเสร็จแล้ว เราจะไปที่ล้างไม่ต้องซีเรียสนะ ไปที่ล้าง มาล้าง อันนี้ผมไม่ได้เอาออกนะ เราก็เก็บไว้ครับ การเก็บว่าข้าวๆนะครับการเก็บจีวรก็ นะการเก็บ ข้าวๆนะวัดบาตรไปหรือว่าเก็บไว้ที่อาสนะเราก่อนเพราะเราไปล้างบาตรแล้วค่อยมากลับมาเก็บจีวรเข้ากุฏิ ผ้านี้ แต่สายบาตรก็ให้พับเลยนะ ที่หมายถึงพับเรียบร้อย
พับเหมือนสังฆาเลยเหรอ
พับเรียบร้อยเพื่อจะไปกลับไปกุฏิ
พับแบบประมาณ
อันนี้สมมติว่าเราวางไว้ที่พัก ที่ฉันข้าวเพื่อไปล้างบาตรเข้าใจไหมครับ
ดูนะครับได้ความรู้
อืมจริง
วิธีการเตรียมตัวออกบิณฑบาตอะไรเงี้ยการคล้องสายการอะไรเทคนิคการห่มผ้า
ที่อื่นนี่ไม่ได้มาสอนงี้
ทุกอย่างเลยครับเปิดฝาบาตรทำอย่างไรนะครับ
ใช่เพราะว่าที่อื่นไม่ค่อยได้มา
แต่ถ้าไม่นั่นเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้หมดครับผมถ่ายไว้นะครับ สาธุนั่งมานั่งใกล้ๆ
แล้วแต่นะครับใครจะดูว่า
อย่าไปยืนค่อมเพราะท่านอาวุโส เดี๋ยวอาบัติ
อันนี้ก็ผ้าเช็ดปกติมันจะมีแบบนี้นะครับ จะมีปกติแล้วจะเป็นแบบนี้ ปกติที่สำนักอันนี้ผมอันนี้จะต้องอันนี้ผ้าทั้งฝน ปกติจะเป็นแบบนี้ครับมีหรือตอนนี้เราได้ผ้าไตรอาศัยใช่ไหม ตรงนี้ก่อนนะ สายผ้าป่าเขาจะมีแค่ผ้าสามผืนไม่มีไตรอาศัย นะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ขัดแย้งกับทางวัดนี้นะครับอันนี้ผมสาธิตในขณะที่ไปบวชที่วัดแสงธรรมวังเขาเขียวมาเขาทำอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็มีอะไรต่างๆกระโถนอะไรที่อย่างนะครับอยู่ที่อาสนะเราแล้ว นะครับ อันนี้ผ้าเช็ดปาก เงี้ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาอันนี้เราที่ฉันก่อนมาถึงที่ฉันแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้ นะครับเราเหมือนเสือได้นะครับวันนี้วางบนเสือได้เพราะเสือเป็นรองระหว่างแข็ง อันนี้เรามานี่ก็มีสมมติมีข้าวนะกลับมาจากบิณฑบาตแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บ เป็นอย่างนี้เลยครับเก็บแบบวันนี้สวยๆนะอันนี้ บาท ตลบบาท ถอดบาท ตอนก่อนที่สมมติเรามาวางไว้สมมติเราติดเราไกล แล้วก็เอามาด้วยนะครับเอามาด้วย นี่ครับ นี่เวลาปกบาตรฉันข้าวจะเป็นอย่างนี้ นะอันนี้ก็ ไปพิจารณาอาหารจะอะไรใส่ก็ได้นมครกอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมี นี่สมมติเป็นกระโถนมีอย่างนี้ โถนใส่ อย่าใส่เศษอาหาร กระดูกใบตองไว้ในบาตรเด็ดขาดไม่งั้น <coughs> มันเป็นการประมาทแล้วก็ นะครับลบหลู่เพราะบาตรเป็นที่หากินของพระ
คือห้ามเอาเศษอาหารก้างหรืออะไรใส่ไว้ในบาตรที่เราฉัน
นะครับทุกชนิดเลยครับพวกขยะอะไรห้ามใส่เด็ดขาดเลยเขาไม่อนุญาต
กับขยะ คือมีกระโถน นะครับเป็นอาบัติ
นะแล้วขายไม่ได้นะ
เป็นอาบัติ
ถ้าจะใส่ก็ใส่กระโถนอันนี้ไม่มีน้ำลงบาตร ถ้าเราใส่มืออันนี้ก็ใส่น้ำ แตะนี่ใส่น้ำ นะอันนี้ ก่อนฉันจะเป็นอย่างนี้ครับพอเราพิจารณาแล้วนะ เราพิจารณาแล้ว นะครับการพิจารณาข้าวให้นั่งพับเพียบนะครับ พิจารณาสมมติเลื่อนไปตักสมมติว่ามันเลื่อนนะแต่อันนี้เราเดินไม่เป็นไรสมมติว่าเขาเลื่อนมาเราใช้นั่งเพียบ นะ เพียบเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าปกตักมาแบบนี้ครับ ผ้าปกตัก การ เอาตักก็คือ ผ้าเช็ดบาตรด้วย นะครับผ้าตักนี่เวลาฉันต้องอย่างนี้นะครับตรงนี้ อย่างข้านะครับเป็นผ้าเป็นทั้งผ้าปกตักแล้วก็ผ้าเช็ดบาตร นะครับเสร็จแล้วเราก็พิจารณาอาหารพอเราบอก เราจะไม่เอาแล้วผ้าปิดบาตรมีไว้ทำไมมีไว้นี่คือผ้าปิดบาตร ผ้าปิดบาตรแล้วเปิดไม่ได้แล้วนะ พอพิจารณาฉันแล้ว รอพ่อแม่ครูอาจารย์รอฐานหมด นั่งเฉยๆเลย โอเคนะ
ครับ
นี่คือผ้าปิดบาตรมีไว้ทำไมนี่ครับนี่ครับ
กันแมลงกันฝุ่นกัน
กันแมงกัน เศษขยะผงอะไรเข้าปั๊บเททิ้งหมดเลย
สิ่งสก
กินไม่ได้อาบัติ ข้าวตกจากปากลงไปนี้กินไม่ได้แล้ว ทุกอย่างนะครับไม่ต้องไม่มีมือโหท่านสอนละเอียดมาก เสร็จแล้วก็ ประธานส่งไม่ให้ศีลให้พรอะไรหมดปั๊บเว้นหมดปั๊บก็จะให้พรเรียกมานาทีอย่างนี้ พออธิษฐานทีเสร็จ ก็ พิจารณาอาหารนะ ก็ให้ดูพ่อแม่ครูอาจารย์ดูพระอาวุโสพระเก่าท่านฉันก่อน เราถึงฉันที่หลังแล้วก็เก็บไว้ปกติถ้าไม่มีผ้าเช็ดปากก็ที่แหละครับ ใช้ปากแล้วก็ซักได้ทุกวันแห้งแป๊บเดียวซักได้ทุกวันใช้เช็ดปากได้ ใช้มือได้เป็นทั้งผ้าปิดบาตรแล้วก็เช็ดปากเช็ดปาก หรือถ้าเรามีผ้าเช็ดปากเช็ดหน้าที่เราไปบริขารโจร ก็ที่เราอธิษฐาน เรามาต่างหากได้ คุยอะไรนี้จะได้ไม่ต้องไปเช็ดปากนะอันนี้ก็เป็นเทคนิค
โจ ครับ
แล้วเราจะล้างอันนี้อันนี้เสร็จก็พิจารณานะครับ สังฆายโยอิโสปิณปาตังเปเสวามิพิจารณาเป็นสังฆายโยวิดาข้าก่อนนะที่พระท่านนำกล่าวสังฆายโยอิโสปิณปาตังเปเสวามิเสวัตวายะนมัฏฐานจบ แล้วก็ <coughs> นี่ขยับก็อันนี้ <laughs> เสวยแล้วนี่ก็เริ่มฉันแล้ว การฉันก็มองบาตรนะครับช้อนมีช้อนก็จับช้อน ฉันแล้วไม่ต้องมองใครแล้วนะมองปั๊บ เหล่เข้าเป็น <laughs> บาตรที่มองเลย โอ้ของมึง <laughs> อะไรเงี้ยเหล่บาตรเพื่อนเฮ้ยมีอะไรบ้างไหม
หันไปคุยกับเพื่อนก็อาบัติใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับมองนี่ท่านี้ก็จับตรงนี้ไว้เพื่อประคองบาตรตกมันลื่น ก้มหน้าอย่างเดียวครับก้มหน้าอย่างเดียว อาบน้ำ อันนี้เป็นน้ำล้างมือครับถ้าสมมติกินมือก็ต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยเอาน้ำใส่อย่างนี้ใส่
เขียน
อันนี้เป็นต้นโอเคไหม นี่จบ แล้วจะล้างก็กราบพระด้วยนะกราบก่อนกราบหลัง
สาย
กราบพระ แล้วเราจะ กราบ3 ครั้ง เสร็จแล้วก็เอาไปก็อุ้มไปนะครับฝาบาตรอะไรเอาไว้ก่อนไว้ตรงนี้ไว้ที่นั่งอะไรนะ เราไป แล้วก็ประคองแล้วตอนนี้สมมติมันมีอาหารมีเศษขยะมีอะไรกันเนี่ยครับ ถ้ามีกระโถนก็ เอา <coughs> ไปด้วย หรือจะมารับที่สองก็ได้ถ้ามันล้นมือไปนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ถือไปอย่างนี้เอามีน้ำอยู่ แต่ถ้าไม่มีน้ำเรากินช้อนก็ไม่เป็นไรแล้วก็ เดี๋ยวก็อุ้มไปล้างการล้างก็ล้างสัน ล้าง ที่อยู่แล้วผมมีน้ำยาไปให้ครับ โยมซื้อมาน้ำยาล้างจาน ล้าง ล้างสะอาดแล้วทำไงต่อ ก็เช็ดบาตร นะครับล้างก็มานั่งเช็ดบาตรที่นี่นะครับ
มันจะ
ที่เราฉัน
อ่ะ มันจะมีห่วงไว้ที่อ่างล้างอ่ะมันจะมีไว้วางบาตร
มีห่วงวางใช้วางวางเพื่อจะเลี้ยง
เมื่อเช้า ครูบาท่านก็บอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวก็หยิบห่วงมาวางให้ผมล้างบาตรแต่ผมก็ไม่เคยนะแล้วก็วางลงบนห่วงยางนิ่มๆไม่ให้เอา
ใช่
หลวงพี่บอกว่าอะไรนะมันไม่ให้กระทบของแข็งใช่ไหม
ไม่กระทบของแข็งเอาแข็งไม่ได้เพราะบาตรเป็นบาตรดินนะให้นึกถึงว่าเป็นบาตรดิน
ครับ สมัยก่อนให้นึกถึงสมัยก่อนถ้ากระทบมันจะแตกบาตรแตกนะครับ
เพื่อเขาเรียกว่าทุสลายบาตร
ประทุษร้ายบาตร
เสร็จแล้วมาตั้งที่นี่นั่งท่านี้ หรือท่านี้ ผมก็ถนัดท่านี้ จับ เพราะเราไม่ยอมไปจับกับมือเพราะว่ามือเราเป็นมัน มันจะไปลอยนะครับหมุนไปเรื่อยมันลอยอยู่เรื่อยนะครับถ้าเอาเทคนิคอันนี้ท่านี้ครับ ปัดหมุนเลยเอาเลยเอาให้สบายใจเลยเนี่ย บาตรของเราเอง <laughs> แล้วก็วางข้างนอกปื๊ด ปื๊ดปื๊ดนะอันนี้ประกอบไว้ไม่ให้มันตกเนี่ย โอเคนะ เสร็จแล้วสมมติเราเสร็จแล้วที่เพื่อนผมถามว่าเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีแดดที่ไหนส่งไม่มีแดดก็ตั้งไว้งั้นครับเป็นเทคนิคหลวงพ่อเท่ จากแค่5 นาทีดูสักพักตรงฟ้าบาทนะบาทหายนะขายได้ที่บอกว่าจีวรทำไมต้องรักษายึดไว้เพราะสมัยก่อนแขกลักขโมยจีวรมันหายาก ผมเลยอยู่ปัดจากกตีไม่ได้พระเจ้าเลยกำหนดต้องรักษาผ้าครอง เพราะผ้าสมัยก่อนหายาก
ใช่ผ้าหายากถึงให้ใช้ผ้าบังสุกุลไง
ใช่
เก็บหาเศษผ้าตามป่าช้าห่อศพแล้วเอามาย้อมนะ
ใช่ใช่
ครับสามผืน
ใช่เลย
บางสกุลราจีวรังอ่ะก็คือผ้าที่ห่อศพมาเขาเอาศพมาทิ้งก็ไปแกะผ้ามาซัก
มันเป็นยังไงครับ หายาก
แล้วก็มาย้อม
แต่นี้เปิดเลยเดี๋ยวนี้
สมัยก่อนคือแบบนั้นจริงๆผ้ามันหายากไม่ใช่สมัยนี้ครับ
สบาย แล้วก็มาฝาบาท เสร็จแล้วทำไงต่อครับก็ไปตากพักหนึ่ง สมมติตากไว้5 ทีพอให้มันกลิ่นไม่มีกลิ่นไม่ใช่ปิดเลยมันจะมีกลิ่น
ป้องกันมันพอปิดไปแล้วมันจะแบบเหมือนบูดอะไรเงี้ยครับเปิดมามันจะเหม็น
นะ อันนี้ที่ว่ามีผ้ากันฝนที่สายพระป่ากรรมฐานที่เช่นวัดสังฆธรรมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นผ้ากันฝนเอ้ยโทษเขาเรียก อะไรผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ตัวนี้ผ้าอาบน้ำฝนก็จะเอาไปด้วย ตอนไหนเขาจะใส่ตอนไหนตอนที่ฉันเสร็จที่จะล้างบาตรก็จะไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจากผ้าไตรคองเนี่ยเป็นผ้า
อ๋อให้มันปิดป้อง อ่า เป็นอาบน้ำฝน
อาบน้ำฝนเพื่อมันจะได้ไม่สกปรกไม่เลอะ
ไม่เลอะ
มันเลอะก็เลอะตรงนี้ เพราะฉะนั้นไตรคองเขาจะใส่ตอนไหนใส่ตอนทำวัดเช้าทำวัดเย็นบิณฑบาต
ครับ อืม
นะครับแล้วในชีวิตประจำวันก็ใส่ผ้าอาบน้ำฝนหรือไตรอาศัย
อืม
นี่เป็นการรักษาไตรคอให้มันอยู่ได้นานในความหมายโอเคนะเข้าใจนะ
ครับผม
ผมรู้มาวันนี้ผมก็มาถ่ายทอดนะไม่ใช่ความคิดของผมนะครับเป็นความคิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ คล่องมากเลยพี่
พระอาจารย์โสภาโสภโนนะครับสอนผมมาแล้วก็
หลวงพี่ ครับ
พระรองระดับรองไปท่านก็สอนนะครับสอนผมแล้วก็ แนะนำสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
ครับ
เป็น วิทยาทานเป็นธรรมทานของพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับที่สอนผมมาผมไม่ได้มาคิดขึ้นมาเอง
วิทยาทาน ธรรมทาน ครับผม ครับ
ดังนั้นก็อยู่ที่นะครับเพื่อนสาธมิกจะเอาไปทำตามแบบอย่างสายพระป่ากรรมฐานตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น แล้วก็หลวงตามหาบัวมาจนถึงหลวงปู่ขาวแล้วก็สายหลวงปู่แหวนมาจนปัจจุบันพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านทำแบบนี้
ครับ ครับ สา
ไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
ครับอีกคลิปหนึ่งก็ได้
อีกนิดนึง
แต่แล้วทำเราก็ ทำเลยใส่เลยนะครับมุดตักแดดเสร็จแล้ว เราเก็บเลยใส่
โอเค
นะครับทำที่เสื่อเลยครับมันจะเป็นสมมติเราที่เป็นที่เสื่อนะครับ ที่เสื่อ ถ้ามันใครยากก็ทำท่านี้เลยครับ นี่สมมติเป็นเสื่อนะครับเป็นเสื่อทำแบบนี้กับพื้นไม่ได้เป็นพื้นแข็งนะครับสมมติเป็นเสื่อทำได้ นะครับแต่แล้วผมทำง่ายง่าย ใครที่มันปรับไม่ได้ก็ดึงให้มันตึงดึงให้แน่นเลยครับเพราะเดี๋ยวมันยืดมันเอง นะครับไม่ต้องไปซีเรียส แต่แล้วก็ใส่ เวลาทำเสร็จก็ต้องใส่ทุกครั้งเอาออกทุกครั้งอย่าลักไก่นะอย่าไปอย่างนี้ ครับ ก็ใส่ธรรมดาเลย มัดธรรมดาเนี่ยเพื่อพรุ่งนี้จะได้ออกบิณฑบาตอีกอันนี้หมายถึงเสร็จ นะครับไม่ไปแล้ววันนี้ไม่ไปบิณฑบาตแล้วนะครับมัดธรรมดามัดให้มันอยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่แล้วมันจะลื่นโร่ <laughs> หลุดเวลาเราถือไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับแล้วก็
ปิดฝาติดดุม
ติดลังดุม
ครับ
นะครับ อันนี้ผมได้มาได้คือพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็ พระเถระพระมัชฌิมะที่บวชก่อนเราท่านเป็นพระพี่เลี้ยงที่ดีให้สอนด้วยเมตตาธรรมนะครับต้องขอบคุณ นะครับวัดแสงธรรมวังเขาเขียว
ครับ
อันนี้ต่อไปเราจะอุ้มไปใกล้ๆเราก็อุ้มนะครับ อุ้มมาก็ได้ เก็บผ้าทุกอย่าง
ครับ
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
สาธุ
อันนี้เคยไม่ท่ากันอันนี้ผมไม่ปณีตนะครับอันนี้เพื่อให้เห็นภาพ
ครับขอบคุณมากครับหลวงพี่